นั่งอยู่พี่ดอกมันจังเด่น
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลาย ผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้แม่นบ่ ใคร โอ้ยบอกอีกเทือ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด และขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากมันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย แฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ใครอุ้ยเด้นอ โอ้ย ละน้อง
เชิญพระองค์และพระมเหสีประทับพระบัลลังก์ ยืนโดนบ่ได้เด้ เบาหวานกับความดันสิขึ้น
เบาหวานผู้ใด
ผู้ขานี่ละ ผู้อื่นบ่ทันเฒ่า
จักขินคือนำข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่
อ้าว
มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องห่อนมีหูใหญ่มาคอยจับ
โอ้
มาจิตคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียง
ว้า
เพื่อเห็นอย่างคงหมดแทบบ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
ตายแล้วบัด
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมมาขอเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
ว่า
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมือนี่บ่คือเก่าคือหลัง
อืม
และสัมตสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด
เป็นห่วงอย่างน้อเนาะ
ก็คือพระธิดาน้อยปทุมมาลูกสาวของเรา
โอ้
อนาคตทางหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นตายได้ดีจังใดพระองค์ หม่อมฉันเป็นห่วงลูกเพคะเอาเสียจังใดดี
น้องหญิงเอ๋ยใจเย็นๆไว้มันต้องมีทางแก้
อืม
ปทุมมาเอ๋ย
เพคะ
อยากขอมาหาพ่อพี่ลูกหลานแล้ว
โอ้ มีอันใดสิตัดสักกับลูกกับเต่ากับเหล่ากับตู่เนาะผู้ขา มานั่งฟังไกลๆก่อนมักสอนเรื่องเศร้าบาท
ปทุมมาจนฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้นละสับละสายใหญ่หลวง มีหูเมียมาจับกินเชียงรองเชียงไกลสิหมดแล้วพ่อกับแม่ก็เลยคิดว่าเสี่ยวลูกของพ่อนี่ก็ไปเสี่ยงเลยมาก่อน ลูกและสิว่าจังไหนลูกหลาน
เสด็จพ่อเพคะ ปทุมมาบ่อยากไปเพคะ
อ้าวเป็นอย่างไรลูก
เป็นตายร้ายดีจังไหนลูกขอ กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมา
เพคะ
จงฟังลูกหัวใจลูกหลาน ตอนนี้บ้านเมืองของเขานั้นกุลาหลอย่างใหญ่หลวง ถ้าปทุมมาบ่ไปอยู่ในกล่อง ข้าจะเกิดบ้านเมืองของเขาตายกันหมดบ่มีผู้ใดสืบหนอแทนแนว ฟังความพ่อลูกหลานเข้าไปอยู่ในกล่องเด้อลูกหลานเนาะ น้องพี่เอ๋ย
เพคะ
โอ้ลูกสาวคอยพี่ที่หลัง
เสด็จแม่
ลูก ปทุมมาลูกหลา เข้าไปอยู่ในกล่องเสนะลูกหลาเนาะ อนาคตต่างหน้า บ้านเมืองของเฮาน้ำก็ที่เกิดท่วมฟ้าป่าก็สิกินดาว
ว่า
บ้านเมืองสิล่มตายแล้วแน่ละนะ ความปลอดภัยของลูกก็จะบ่มี ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองซะเนาะลูกหลานเนาะ ตกลงกับพ่อกับแม่ซะเนาะลูก
ถ้าเป็นเช่นนั้น ลูกก็สิเฮ็ดตาม เพื่อประชาราษฎร์และบ้านเมืองของเฮาเพคะ
ดีมากลูกหลานเสด็จพี่
อันไหนลูก
ลูกยอมทำตามแล้วเพคะ
ทำตามแต่ลูกหลานดีเสนามาทั้งหลาย
ค่ะ
หลังจากนี้ไปพวกเจ้าก็เตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระของลูกสาวข้าให้เรียบร้อย
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
อันไหน
ไม่ยังไง
โอ้ย
ไม่ยัง
อันไหนท่านพี่
โอ้ยเสีย
ไม่ยัง
อันไหนอ่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้หุ่งใหญ่ได้จับกินเสนาอามาตย์ที่ไหนไปหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้
ถ้าซักษา หวังว่าตอนนี้เฮาตายกันมาแท้แล้วพระองค์
เสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
ตอนนี้พากันบรีให้เดี๋ยวนี้เอาลูกสาวของข้าพเจ้ามาได้กองอยู่นี่เร็ว
เอาลูกสาวไปเสียไปในกล่องพระธิดา เพื่อความอยู่รอด
หุ่งใหญ่
พระธิดา
เจ้าค่ะไม่กินมาแล้ว
พระธิดาไป ไปอยู่ในกล่อง พระธิดา พระธิดา
อะไร
ไป
เสนาอามาตย์ทั้งหลายเตรียมบรีให้เดี๋ยวนี้
เห็นนะหายแล้วเอาใจไหนเนี่ย
ขอให้เราได้ชื่นชมลูกสาวของเราก่อน
โอ้ย
อย่าเพิ่งเอาไปเสี่ยงในกองเถอะอามา
ตายได้เด็ดแม่ยุดนว่าอะไรได้ตายนี่
อย่าสักขาอยู่ในมาไปมาฝ่าไปกันเถอะปะ
ไปกัน
โอ้ยเนาะ พุ่งมาแล้วแม่ โอ้ยกูบ่อยู่หรอกกูอยากงูกัดตายกูก็ทันได้เมียน้ำเขาอยู่
คราบดำดำมันติดผ้า กะยังมีปัญญา สักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู หูว่าผิดยังลบใด หาแนวที่ลบลอย และใจแปดเปื้อนบอดลอย ในอดีตมันลงฟัง หาอย่างเด มาลบจังสิลื มเอ้ยหนอความ ช้ำ
ขอเสียงคนคิดถึงแรกงวดสิมานี่นะเลย รวยๆเด้ออิ่มบุญอิ่มกุศลกันแล้ว
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำโจทย์มองหาแต่เขา ดีเขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่กาย สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวอื่นมีแพ้ใจมันยังหักไผบ่มีใดถามหัวใจการบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบบ่พอเพราะนั้นได้หักไผ อย่าควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วันถ้าดวงใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องล้างที่แผลผู้พองจึงเก็บใจไว้นั้น พอนอนหลับติดกันสัก10 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อล้างได้แล้วมันเปื้อนที่ใจตีมันเป็นตาหนาย ลืมไปแน่คิดฮอดกะเรื่องวุ่นวายโรคแบบนี้ไม่ตายถึงตายก็เลือนไป ไปใส่คิดเขียนเอาไปไปใส่คิดเขียนเอาไปแขนขอเพื่อคนอ่านเดินผ่านให้คนได้หูว่าเป็นป่าหากก็ลืมคนหูแต่ว่าก็เศร้าพออย่างคนบอกให้อยากตอนแต่นายตั้งไม่แน่ก็ไม่น้องให้ได้เป็นการทำลายหัวใจ น้อง ขอบคุณทุกท่านที่มอบให้ครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย